ก็ก็รู้เป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้ยังไม่ได้แบบ mark คำที่แบบให้มันชัดเจนชัดเจน
ตรงไหนหายใจตรงไหนเว้นวรรค
พูดยังไง
นี่อันใหม่เหรอ
เขียนไหม
พี่ต้น ฟังคำสอนเป็นไงบ้าง ดูอ้วนไปปะ
อันไหน
คำสอน
มันไม่อ้วนไปมันเยอะไปเว้ยเดี๋ยวต้องให้มันกระชับ
ไม่ขีดออกมา ตัดออกไปแล้วเป็นไงบ้าง และดูอ้วนๆอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
โอเค
มันก็สี่สิบวิ
โอเคก็เป็นก็ก็เป็น
โอเค ชอบอ่ะ
คิดว่าโดยเฉพาะเรื่องความรักดีกว่า
เป็นเป็นเขาดี
เออ
มัน
เออ
อืม
simple to the point
จะคิดว่า
ไม่วุ่นวาย
ขอไปเข้าห้องน้ำอีกครับ
เอ๊ะ แล้วหนูมีสองอันไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับเมื่อวาน
อะไร
เมื่อวานผ่านแล้วใช่ไหมอันหนึ่งโอเค
อะไร
จำอะไรไม่ค่อยได้สมอง
ถ่ายถ่าย
รอให้มันสะอาด
ชัดเลย
เอาใครจะขึ้นร้องก่อน
แพลวไปแพลวเสร็จแล้ว
เออแพลวอ่ะ
เออแพลวเดี๋ยวทำ
แพลวเสร็จทุกอย่างแล้ว
แพลวเว้นวรรคให้ถูกอ่ะตรงไหนจะใส่อารมณ์ก็หนูทำเองก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหนูค่อย clean up ให้ทีหลังแล้วก็นำเข้าเพลง
ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
เอาเดี๋ยวใคร